แปดสิบ เอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
เอา
เฉียงเฉียง
ร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยสิบร้อยเอ็ดร้อยสอง
สลับสลับเฉียงสลับ
ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยยี่สิบ
วีดบึ้มสามครั้ง วีดดังๆกว่านี้อีก
วีดบึ้ม
กี่ครั้งแล้ว อ้าวนวดแขนตัวเองนะครับนวดแขนตัวเอง เอาจับเป็นคู่นะครับจับคู่กันจับคู่กัน อ่า หัน อ่านวดหลังให้เพื่อนนวดหลังให้เพื่อนหันหน้าไป อ้าวไม่เป็นไร
มันก็ไม่ครบ
อ่า ไม่เป็นไรก็ให้เออเออไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่ไม่คู่พี่ชินแสดงพี่ไม่มีคู่
เอาเร็วอ้าว หันหลังให้เพื่อนนะครับ เอานวดหลังนวดหลังคนฝั่งนี้นวดหลังก่อน นวดนวดนวดบ่านะครับนวดบ่า อ่า ถามเพื่อนด้วยว่าสบายไหมสบายไหม
ระวังเขา
เอานวดหลังเสร็จแล้วก็เอาสับสับสับใครสับเป็นมั่งเรียนยังครับสับ เอาสับอ่า มือห่างมือห่าง ห้ามสับตรงกระดูกนะฮะสับตรงกล้ามเนื้อบ่าหลังได้นะฮะ เอาคาราเต้ตรงบ่าคาราเต้สลับคาราเต้ตรงบ่าคาราเต้มือเดียว สลับสองมือสลับกันเออนั่นแหละเออผ่อนคลายเพื่อนหน่อยนะฮะตื่นเช้ามาจะได้สดชื่นนะครับ อ้าวสลับคนครับเปลี่ยนคนนะเปลี่ยนมาด้านหน้า อ่านวดให้เพื่อนมากนะครับ อ่ารู้สึกสบายไหมเหมือนมดมดไต่หรือเปล่า อ้าวพอนวดบ่าเสร็จนะครับนวดบ่าเสร็จแล้ว อ้าวสับสับสับกระตุ้นให้ตื่นหน่อยวันนี้ อ้าวคาราเต้คาราเต้ อ่า จากนั้นก็ อ่าหันหน้าเข้าหากันนะครับ อ่ายกมือซ้ายขึ้นมาไว้ที่อก ยกมือขวาขึ้นมาไว้ที่อก อ๋ออกอกตัวเองอกตัวเอง
เขาก็ตาย
เอายกมือซ้ายไว้ที่อกเอาตามมาด้วยมือขวานะครับ ประกบกันไว้แล้วก็โค้งหัวลงนะครับโค้งหัวลงขอบคุณนะครับ ที่นวดให้นะครับ อ่าโอเค เอาปรบมือตัวเองนะครับหันหน้ามา เอาปรบมือสามสามครั้งสามครั้งหนึ่งสองสาม เยี่ยมก่อนเยี่ยมก่อนเอาใหม่ครับ อ่า